นั่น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 โอ้เสร็จพี่ชายแล้วครับ ไซโล อุ้ยเว้ย มีอีกเหรอ ใช่เมื่อกี้ตรงนี้มีหลายตัว นั่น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 มาอีกแล้ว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 โอ้ไซโล ตีดูอ่ะตีดูไหนเนี่ย ได้ไหม โอ้ไซส์ใหญ่ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทีมงานเราพามาเหมาสูบบ่อจับปลาในราคา 2,000 บาท พิกัดอยู่ที่บ้านแม่คำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้อากาศดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าบ่อนี้เราจะขาดทุนหรือว่ากำไรนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยครับ เสือ จะหายแล้วก็จะหายแล้ว ขาแล้วก็มาเลย กัปตัน กัปตันหลบไป กัปตันน้อยหลบไปเร็ว อย่าให้หลุดมาเด้อตากล้องก็รอจับอยู่เด้อ ตีดูอ่ะตีดูไหนเนี่ย ได้ไหม
เฮ้ยยัง
โอ้ไซส์ใหญ่ครับ ตัวแรกวันนี้งามเลยงามเลยโอ้เหลืองอลามครับ เอา จัดไปครับพี่น้อง สุดยอดนะสุดยอดนะ
ต้องหาดี
ฮะโอ้โอ้โอ้เด้ โอ้โห ตัวใหญ่อีกแล้วออกมาจากไหนเนี่ยตัวนี้
นี่มาจากนี่ไม้
โอ้โหนี่ครับได้ตัวใหญ่อีกแล้วเอาโอเค
นี่ต้องตัดตู้อย่างเดียวอ่ะ
ต้องไวนะต้องไวนะ
เดินฝีมือตีเลยมันหนีไปนู่นเลยมันกินเดียวไง
ไม่เราต้องจับให้ได้ตั้งแต่ตอนเห็นไงเจ้าเนี่ย
ไม่ครับ เห็นเวลาเนี่ยมันไม่กินอยู่ใต้ตรงนี้
เฮ้ย ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยวจัดการ
นี่เห็นป่ะ
โอ้ยอุ้ยหางใหญ่เลยนะน่ะ
ใช่ มีลุ้นแบบ ไม่ต่ำครึ่งโลแล้วเนี่ยโอ้ เครื่องยังไม่ติดนะครับเครื่องยังไม่ติด
ของเราก็มีลุ้นตอนนี้
แต่เครื่องปลานี่ติดละหนีอย่างไวเลย โอ้บ่อนี้มันแน่ๆละดูจากสีดูจากสภาพ
เดี๋ยวนี่นะเดี๋ยวถือนี่นะ ดูรอจับปลาไหลเลย ดูปลาช่อนปลาช่อน
ฮะ
ปลาช่อนครับ
ไหน ได้ไหม
ได้ครับได้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โห
โอ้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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาอยู่เอาอยู่
เฮ้ย
เอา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  พี่จอน หลุดไปเรียบร้อย ตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไม่ต่ำกว่าครึ่งโลนะตัวเนี้ย
เกือบโลอ่ะ
อย่าอยู่อย่าอยู่ เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
นี่ปลาไหลปลาไหล
เอา
โอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ
ได้ไหม
ได้ละ
โอ้ นึกว่าจะหลุดอีกแล้วได้แล้วนะครับตัวใหญ่อยู่
เมื่อกี้
ถือว่าไซส์ใหญ่ถือว่าไซส์ใหญ่อ่ะ
มันมีรอยแตกมีรอยแตก
ใช่
รอยแตกรอยแตกใหญ่มาก สายไง
เมื่อเช้าอากาศดีแต่ว่าตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะครับ แดดเริ่มมาแล้ว โอ้ ปลาช่อน ออกมาจากตรงเนี้ย เออใช่มีรอยแตก โอ้ ได้มาแล้วครับ นี่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ นี่ไง แตกแค่นิ้วเดียว พร้อมจับครับพร้อมจับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจุ
ไหน ได้ไหม
ได้แล้ว รอยแตกใช่ไหมเนี่ย โอ้ย
โอ้ตัวใหญ่อีกแล้ว โอ้โห เหลืองอลาม งามๆไซส์ใหญ่ครับ ที่อยู่ชั้นดีอะตรงเนี้ย มีรอยแตกมีไม้มี รากหนาม
มีเราคนเดียวที่ยังไม่ได้เว้ย อยู่คนละเท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่
ไหน
ด้านหน่อยด้านหน่อย
ที่ไหน ทางไหนแล้ว กว้างด้วยหากว้างๆ ถ้ามาทางนี้เสร็จผมนะครับ โอ้นี่นี่ข้างหลัง โอ้เรียบร้อย โอ้ยเดี๋ยว หลุดอีกแล้ว กลายเป็นว่าเสร็จน้องชายครับ ใครเป็นคนจับใส่ถังคนนั้นคือคนจับได้ นี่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  โอ้โห เฮ้ยหลุดอีก เจ้านี่มึงไม่รู้เลยซะแล้วถุงมือกูพร้อมจับอันเนี้ย ขาดแค่นิ้วเดียวเอง มันกับอย่างนี้มันกับ คู่แข่งเยอะนี่มันหน่อย
ตัวนี้มันท่อเหรอ
ฮะ
ที่มันดิ้นอยู่นั่นน่ะ
ใช่โอ้ ใช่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 เจ้านี่ไปจับเร็ว โอ้ตัวใหญ่ โอ้ไซโลไซโล โอ้ไซโลครับ นี่โชว์หน่อย โอ้โห ไหน นี่ครับไซโลเลย มา เดี๋ยวซูมเอาแป๊บนึงนะ ไหนโชว์หน่อย โอเค ติถ่ายปกหน่อย โอเค เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว
ไหนไหน
อีกแล้วเหรอ พี่ชัยเปิดฉากแล้วนะครับ
แต่ว่าไม่ค่อยอ่ะ
สายกลางๆ โอ้ แต่ปลาช่อนใหญ่จริง ไซโลนี่ อ๋อพี่ชัยจับได้ครับ ฮะ อย่าให้อยู่นะ โอ้ใหญ่ไหม โอ้ไซโล
ปลาบูนี่ปลาบูปลาบู
เอาปลาบูเหรอ
โอ
โอ้
้
ปลาบูตัวใหญ่ ว้าวโทษ
เกือบโลอ่ะ อันนั้นเป็นป้าถือว่าป้า
ไว้ก่อน ไปไม่ไหว วิ่งข้ามไปข้ามมาเปียกหมดแล้ว สุดยอด
เฮ้ยปลาไหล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 อยู่ในเนี้ยอยู่ในเนี้ย
ฮะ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  อย่าเด้ออย่าเด้อ
อยู่ในเนี้ยอยู่ในเนี้ย
อย่าเด้อ
ทางเนี้ยทางเนี้ยทางเนี้ยเนี่ยเนี่ยรูเนี่ย เออเนี่ย นี่นี่ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ฮะ
อยู่นี่
ติดเลย
นี่ไง นี่ไง
เข้าไปทางนู้นอะ โน่นโน่นโน่นอยู่นั่นโอ้น่าจะใหญ่อยู่ โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
สักขยื่บ่เฮ้ย
มันสู้กลับอ่ะโอ้ ใหญ่อีกแล้วครับ
เออสู้ชีวิตขนาดอะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ฮะ
นี่ไง
ฮะฮะ
นี่ไงบอกว่าท่านนี้จะผมมา
อ้าวเฮ้ยเจ้านี่
ครับ
ได้แล้วเหรอ
ได้ครับ
สุดยอดนี่หว่าเอา
เราเป็นคนเอซิดเนอะ
เอาเอาเอา นี่ในนี่น่าจะมีอยู่
นี่ไงอะไรอะไร
ฮะฮะฮะ
ตัวใหญ่ไปไหนตัวใหญ่ นี่นี่นี่ตัวนี้นี่นี่นี่ นู่นนู่นนู่น
อ๋อ
ไหน
มันเยอะละ
ไม่
นี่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 บอกแล้ว
นั่นไงใครได้โอ้โห
ติดได้
ใหญ่อยู่อ่ะ
ใหญ่
ตรงนี้น่าจะอยู่ตรงนี้อีกอะน่าจะมีอีก
เขียวไปถึงที่นู่นเลย
มาเฮ้ยตรงนี้เฮ้ยได้ทุก เฮ้ยตรงนี้ อยู่ในนี่อยู่ในนี่อยู่ในรากเนี่ย นี่หางหางหาง
เดี๋ยวนี่ไง
จับหางไม่ได้
ระวังมือระวังมือ มี แต่มาเขาก็เขามา
เอาไม่ใช่ถังนี้เว้ย
มีเสียเขี้ยวเยอะใส่ลง
โอ้ยมันว่ะ
อาก็จะใส่กระชังแบบก็ไปชุดแบบนี้กระชัง
เอ๊ะปลาไหลใส่กระชังได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวออก มีโป้มีอะไรไหมถังอะไรไหม
ก็อันนี้
ฮะ เฮ้ยมีนี่หวะ
โอ้นี่
มี
ใส่โล
โอ้ เฮ้ยออกเด้อ นั่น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 โอ้เสร็จพี่ชายแล้วครับ ไซโล อุ้ยเว้ย
ตรงนี้ก็มีโอ้ยตรงนี้ก็มีตัวใหญ่
เออ ตัวนี้ก่อนนี่ไซโลครับ
โอ้ตรงนี้มี
มีอีกเหรอ ใช่เมื่อกี้ตรงนี้มีหลายตัว
ต้นนี้
นั่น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 มาอีกแล้ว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 โอ้ไซโล
รอเสียบรอเสียบ
โอ้โหนู่น
หมดเลย
แต่ป้าเลย
สัก10ตัวนะมอดเนาะ
แต่ป้า
10ตัวนี่ได้อยู่
ป้า
10ตัวที่หมดได้แล้ว500
ไม่ใช่ออก
คิดว่าในนี้น่าจะมีอีกอะ
ไอ้ตัวที่ที่โฮมเลย
จอนนี่เขาไปลุยไหม
อันนี้น้อยไปปล่อยเศร้าผมไป
เฮ้ยเอา
ออกแล้วออกแล้วไปหาพี่ชัยอีกแล้ว
5 กิโล5 กิโลได้กับให้5 บาท
โอ้
5 กิโล
โหไซโลนะโอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ตัวนี้มี6 ขีด 7 ขีดครับ โอ้นะใหญ่ทั้งนั้น อ่ะลองหาดีๆอาจจะมีอีกนะคิดว่า
นี่
ฮะมาอีกแล้ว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 
มานี่
โอ้
วันนี้ได้เกิดแล้ว
ใช่
อันนี้ตัวใหญ่แน่ๆ
โอ้โห โอเค
ถ้าเกิดนี่คือตัวใหญ่
สุดยอดนะโอ้เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย
แต่มันเป็นปลารุ่นเนาะมัน
นั่นแหละรุ่นเราเขาเดียวกันหมดเลย
แม่น เต้าเดียวกันเต้าเดียวกันเลยอะ บาโลก็เกือบหมดอะมด
ปลาดุกดิตัว
โอ้
ใบใหญ่
ได้แล้ว
โอ้จอนนี่พลาดได้ไง โอ้โห
เดี๋ยวจะนี่
ไม่ต่ำครึ่งโลนะ เอา จอนนี่มันเจ็บนิ้วอ่ะก็เลยไม่กล้าล้วงลึกหรือเปล่า ใช่ไหมจอนนี่
ถ้าได้ตัวมันไม่ยอมแม่ตีเอาเนี่ย
<laughs> 4-5 ตัวแค่นี้เนี่ยสุดยอด
สองบ่อ3,500นี่สบายบื้อเนาะ
สบายกะ
ผมไม่ได้เดี๋ยวไปเทไหน
กลับมา
ปลานิลน้อยพวกนี้เราจะขายให้ เขาเอาไปปล่อยนะครับ โอ้นั่นแหละจนนี้ โอ้เงี้ยกับมันอะ นี่นะครับ สุดยอด สายปล่อยสายปล่อย ปลาโทษนี่ เยอะขนาดเนอะเยอะขนาด
บ่อที่ ไม่พอน่ะบ่อธรรมชาติ น้ำมันแห้ง ยังอยู่ในเลย ยังบ่เข้า
เก็บตกรอบสุดท้าย ยังมีปลาช่อนไซส์โลอยู่นะครับ โดดออก โอ้นี่ก็มี นั่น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  ตัวนี้มาเองแล้ว เอาอยู่
ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน
อ้าวได้แล้วโอ้ เกือบโลครับ มา
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ก็มี
มี
สักผ่านเข้าไปได้เชียงเลย
นั่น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  นี่นี่นี่
เอาหน่อยสิ
เห็นไหมโอ้ ใส่โลเลยตัวนี้
ไม่เกิดตัวนี้ เดี๋ยวเราไม่ได้เกิด
นั่นนั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อุ้ย
ติไปแล้วจับแล้วนั่น มุนแล้ว
ปลาหมูปลาหมู
เอาปลาบูเหรอโอ้ใช่จริงด้วยตัวใหญ่ โอ้ ไหน โอ้โห งามๆเลย
ใหญ่เลยนะ
เกือบโลเกือบโล
ทำไมชอบอ้าปากวะปลาหมู
หายใจหายใจ
มันอยู่ไม่ได้
มันเป็นนักวิ่งเหมือนเองไงจูนี่
แต่เขาไม่ได้หายใจทางปากไง
เอาเหรอหายใจทางเหงือกเนาะ โอ้นั่นข้างหน้าข้างหน้าปลาช่อนปลาช่อน นั่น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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาให้พ่อจับไหม
โอ้โหโอ้โห
เดา กุน
ตรงไหนแล้ว
พอได้เกิดแล้ว
ให้พ่อได้เกิดซะหน่อยวันนี้ อยู่ไหมอยู่แล้ว
โอ้
โอ้ปลาช่อนตัวใหญ่
โอ้ เกือบโลอีกแล้ว
ปลาดุกปลาดุก
ได้แล้วโอ้ปลาดุกบ่อนี้งามนะ เสียดายเห็นตัวเดียวอยู่ หลังๆเริ่มเจอแต่ปลาดุกที่มัน ตัว เบี้ยวๆงอๆ นี่ ตรงนี้เห็น3ตัว
นี่
นู่นนู่นนู่นเอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่ไง เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยปลาช่อนไอ้ปลาหมูแน่ๆเลย
โอ้
มุดอย่างเงี้ยปลาช่อน
ปลาช่อน ตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มี
โอ้ปลาช่อนปลาช่อน
โอ้โอ้
ถ้าได้
โอ้ เกือบโลอีกแล้ว เอา
หลานนี่หลาน
จุใจมากเลยวันนี้
ดูนี่ นี่ นี่ก็มี
ป๋าก็วันนี้เอาใจพ่อค้า ใหญ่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 
เขาได้ปลาช่อน
โอ้โดดโดดโดด ฮะ
ถ้าได้ปลาช่อนด้วย
โอ้โห ไหน3ตัวโลโอเค นี่นี่นี่ดะข้างหลัง
เดี๋ยวก่อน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 ปลาช่อนไซโล
โอ้ โอ้ โอ้พลาดแล้วพลาดแล้วโอ้ไปหาจอนนี่แล้วเสร็จซุมแล้ว
โอ้ เสียดาย
ตอนที่พี่ชัยจับอยู่ก็ตัวใหญ่นะครับเกือบโลเหมือนกัน นี่เกือบโลเหมือนกัน
หาก็มาเนี่ยติด ก็ดู
โอ้เดี๋ยวก็มี
เออ
เนี่ยพลาดแล้ว
โอ้ จะพลาดอีกแล้วจะพลาดอีกแล้วนั่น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 
โอ้
เออ
จะก้อนจะกล้อง
โอ้โห
นี่เลยสิ
ตัวนี้เหมือนจะใหญ่สุดแล้วนะ โอเค
นี่ตัวนี้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้หลายตัวเยอะกว่าที่คิด ที่พ่อก็มีวะนั่น สุดท้ายก็เสร็จคนอื่นอยู่ดี ได้ละ
ยังไงยังไงก็ไม่ให้ลงแล้ว
6 ขีดมีอยู่ตัวนี้
มา นู่นดินู่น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 
นั่นไงนั่นไง
บอกแล้วไง บอกแล้วไง
ได้แล้ว
ได้เกิดแล้ว
ไปที่3-4 ขีดเนอะ กึ่งโล6 ขีดมีอยู่อะ
ไม่ฟังเลย
ปลาอะไรตัวนี้ปลานิลนี่หว่า อ๋อชอบรอบเก็บตกได้โคตรเยอะ ฮะ นี่เหรอ
ก่อนนะ
ไหนเอาให้ได้นะ โอ้ใหญ่อยู่
ตัวนี้
มาหาตัวนี้แล้ว นั่น
เฮ้ยตี
ไหนโชว์ดิ
ต่อใช่ไหมล่ะ ก็รีบไล่ค่าสิ ต่อให้
โอ้โห ประมาณนั้น มีอีกแล้วเหรอโอ้มาอีกแล้วตัวนี้มาหาเองอีกแล้ว อ๋อไม่ได้ตัวนี้2 ขีดตัวนี้
เสร็จเนี่ยตาย
โอ้โหเยอะเว้ย
ลูกคนยังเจียวว่า
โอ้ใช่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 ตัวใหญ่ โอ้ไซโลซะด้วย โผล่มาเป็นตัวแถมนะครับ ตัวประมาณโลนึงโอ้ เรียบร้อย โลไหม โอ้ โลอยู่ โลอยู่ โอ้ สุดยอด อันนี้โชว์กล้ามหรือว่าโชว์ปลาครับ <laughs> โอ้ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ไซส์โลนะครับ โอ้ นี่มีอีกนะ โอ้ เป็น10กว่าตัวอยู่นะ
ปลาต้องปล่อยไหม
ไม่กี่เท่าไหร่
ฮะ
ของไม่เหรอ
มาเลยตอนนี้มีเป็น20กว่าโลให้เหลือ17ทีมงานสายขาดทุน ผมขอต้องซื้อเนี่ย กล้องอย่างเหรอ กล้องส่องใต้น้ำอ่ะ ก่อนจะซื้อปลาต้องซื้อบอต้องดูก่อนอ่ะ ตะกร้ามีโลครึ่ง
ถ้าลุงนี่จบอ่ะ
ทีมงานคุณภาพใหม่แล้ว ไปสิ
น้อย ติดละเตอสองเตอเอากะ
เย็นนี่มันได้เย็น
เย็น7-8ตัว
น้ำเกลือได้น้องกันนี่หรอ
น้ำดำ
แต่ปลาน้ำเกลือไว้ปลานิ่นเด้อ
นี่ก็เย็นตกปีละ
ได้เย็นอะไรนะ
ได้ถัง เย็นเจ็บปอใหญ่นะ ใช้ได้อะ ตายแล้วก็
ตายแล้ว
แต่หมดแรง
หมดแรง
หมดแรง
เดี๋ยว